FK 1.5 Turbo ท่อคู่ขึ้น dyno แต่งเต็มระบบไปดูกัน มาดูกันครับนะครับคันนี้นะครับเริ่มจาก body ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็บ body เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นเดิมๆเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับอ่ะ คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนเป็นฝากระโปรงคาร์บอนมานะครับแล้วก็เอามาใส่ฝากระโปรงเดิมเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู option ของ Civic FK ตัว 1.5 Turbo กันครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของตัว FK นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Civic ตัว FC นะครับตัว 1.5 Turbo เช่นกันครับ ตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไฟมาใหม่แล้วนะครับของตัว FK นะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็น สีดำแบบ glossy นะครับตัวนี้เป็น glossy เลยนะครับมีตาโลโก้อยู่ด้านตรงกลางนะครับขึ้นลงมาที่กันชนนะครับกันชนตัวนี้นะครับก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ นะครับขึ้นมาหน่อยครับผมในส่วนของแก้มนะครับสองฝั่งนะครับเป็นแก้มเดิมๆเลยนะครับตรงแก้มนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับ แก้มนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวให้อยู่ตรงระหว่างล้อนะครับเห็นไหมเอ่ย นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ลงมาหน่อยนะครับเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก W Work นะครับ W Work 5 ก้านนะครับอ่ะสเปคของเขาเนี่ยอยู่ที่ 235/40 นะครับ R18 นี้นะครับซีรีส์ของสเปคยางนะครับตัวนี้ ยางปี 2019 นะครับโอ้โหเป็นไงครับยางปี 2019 ก็น่าจะวิ่งได้ยาวๆนะครับแล้วก็ fitment นะครับจัดมาโหดมากนะครับไม่รู้ว่านิ้วผมเล็กหรือว่า fitment มันประมาณ1นิ้วสอดนะครับโอ้โหเป็นไงครับ fitment ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับคันนี้ นะครับมาส่วนถัดมาเลยนะครับเป็นในส่วนของกระจกข้างนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ประมาณแค่นี้ เดี๋ยวผมจะกดในรีโมทให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับอยู่ด้านข้างเลยนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับก็อยู่ที่ประตูเหมือนกันนะครับคือสมมุติถ้าเรากดล็อกอยู่นะครับ เรากดล็อกอยู่นะครับเราก็แค่เอากุญแจเข้าไปข้างๆนะครับมันก็เปิดเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นไฟหรือเปล่านะครับเอาใหม่ เห็นไหมครับนี่คือ option เสริมที่มานะครับ แค่นี้ผมไม่ได้กดนะครับก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับ โอเคนะครับมาที่กระจกนะครับกระจกเป็นตา Honda นะครับเห็นไหมครับ กระจกเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับตัวนี้ มาที่ประตูหลังกันหน่อยนะครับประตูหลังก็เป็นประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการชนมาแน่นอนนะครับเม็ดสีทุกเม็ดก็คือสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ โอเคครับอันนี้เติมน้ำมันอะไรนะครับตัวนี้ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตใหม่นะครับตัว FK นะครับ กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับรองรับน้ำมันนะครับ91เห็นไหมครับเขาบอกว่าขั้นต่ำ91 20 E 20นะครับเป็นเบนซินผมด้านหลังนะครับนี่เลยนะครับจุดเด่นคือเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับเป็นตัว5ประตูนะครับพื้นที่ clearance ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโอเคนะครับไฟเป็นตัวคล้ายๆลักษณะตัว C นะครับออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับที่กันชนนะครับสังเกตไหมครับมีการ wrap Kevlar ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็มีไฟทับทิมอยู่ด้วยนะครับถัดลงมาหน่อยนะครับ ก็มีในส่วนของเรื่องเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับถึง2จุดนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะครับลงมาอีกนิดนึงเป็นในส่วนของท่อนะครับก็เป็นท่อคู่นะครับออกมาคู่หลังเลยนะครับตัวนี้เป็นท่อไทเทด้วยนะครับลักษณะทรงของเขานะครับจะเป็นทรง JS นะครับ Racing โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงล่างของ Civic FK กันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับช่วงล่าง FK นะครับตัวนี้ต่ำมากๆนะครับเป็นตัว เขามีการโหลดเตี้ยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับอ่ะ มันเปิดง่ายมากๆนะครับตัวนี้ นะครับ พอเปิดเข้ามานะครับเราก็มาดูในส่วนของความเดิมก่อนเลยนะครับเราต้องดูความเดิมเป็นหลักนะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์ครอยพับต่างๆนะครับยังเดิมหมดเลยนะครับไปดูในส่วนของพวกน็อตนะครับ ไม่มีการไขนะครับ เห็นไหมครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับลูกยางนะครับลูกยางยังใหม่อยู่นะครับตัวนี้ โอเคนะครับแล้วก็พื้นที่ clearance นะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับตัวนี้มีพื้นที่ clearance ที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับคันนี้ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับโอเคนะครับลองเปิดไปดูยางอะไหล่หน่อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับมีที่ดึงให้นะครับสบายๆเลยเห็นไหมครับ ในส่วนของยางอะไหล่นะครับเขาก็ให้มาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไม่ต้องดูมากดีกว่านะครับไปดูในส่วนถัดมาเลยนะครับนี่ครับลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างนะครับของ Civic FK นะครับตัวนี้เลย นะครับ เห็นไหมเลย นะครับตัวนี้สามารถวางของได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ พวก กระดาษทิชชู่นะครับอย่าวางหนักมากนะเพราะไม่ได้แข็งแรงมากมายนะครับตัวนี้ โอเคนะครับหรือว่า เรากำลังมีของมีค่านะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ โอเคนะครับจบในส่วนของด้านหลังนะครับหลายคนอยากเข้าไปดูด้านในแล้วว่า Civic FK ตัวนี้ ให้โทนอะไรมานะครับอ่ะไปดูด้านในกันเลยครับเอาละครับเราเข้ามาในส่วนภายในของ Civic ตัว 1.5 Turbo นะครับเขามีการแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับแต่งยังไงนะครับก็มี Kevlar นะครับมีเปลี่ยนที่ประตูนะครับแล้วก็คอนโซลหน้านะครับแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ชุดเกียร์นะครับคือครบนะครับหล่อมากๆนะครับโอเคตัวนี้เป็น push start ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลอง start ดูว่าเสียงเขาจะหวานขนาดไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งนิดหน่อยนะครับว่าทุกคนจะได้ยินกันหรือเปล่านะครับอันนี้เปิดประตูเพียงแค่ข้างเดียวนะครับดูซิว่าลูกยางนะครับมันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ประมาณ 4,000 รอบนะครับเสียงเขาค่อนข้างลั่นเลยนะครับโอเคนะครับมาดูออปชันกันดีกว่านะครับออปชันนะครับก็1เลยนะครับให้ดูที่ พวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยของเขานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแอร์ค่อนข้างเย็นมากๆนะครับคันนี้ โอเคครับเราไปดูที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับให้ดูเลยนะครับว่าออปชันของเขามายังไงนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็มีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ด้านขวามือเป็นปุ่ม Cruise Control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับแล้วก็เสริมด้วยระบบ Paddle Shift นะครับคือเกียร์มือนั่นเองนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับสายพวกสายสปอร์ตสายซิ่งนะครับขับชิลๆก็เหมาะสมเหมือนกันนะครับ มาในส่วนคอนโซลนะครับคอนโซลด้านหน้าก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวเลยนะครับแล้วก็สภาพของเขาเนี่ยคือผ่านการใช้งานมันน้อยมากนะครับเห็นไหมครับรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถวางของได้ เพียงเล็กน้อยนะครับ อ่ะโอเคมาดูดีไซน์ของเรื่อง ชุดแอร์นะครับตั้งแต่ด้านซ้าย นะครับด้านซ้ายด้านนี้เลยนะครับแล้วก็ยาวมานะครับนี่เป็น Kevlar แล้วนะครับมาถึงตรงกลางนะครับก็ออกแบบมาโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยสวยมากๆนะครับอ่ะถัดลงมาหน่อยนะครับ ถัดลงมาหน่อย ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับว่า เป็นหน้าจอปรับทัชสกรีนนะครับตัวนี้ ที่ผมกดอยู่นี่ก็คือสามารถปรับระดับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลางคืนนะครับที่ มันแสงมันเข้าตานะครับเราสามารถปรับระดับได้นะครับแต่เพลงสามารถทำงานได้อยู่นะครับอันนี้เปิดเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นนะครับก็คือตัวนี้จะพ่วงกับแอร์นะครับแอร์เป็นออโต้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันพ่วงยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตอนนี้เราฟังเสียง เพลงก่อนนะครับ
ต้องทำเป็นว่าต้องทำสิ่งที่เป็นทำที่เป็นวาญิบของตัวเองซะก่อนมึงสอน
โอ้โห เครื่องเสียงของเขานะครับขนาดเป็นวิทยุนะครับเครื่องเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สตูดิโอมากนะครับคือรอบทิศทางเลยนะครับคือผมชอบมากๆนะครับแล้วก็อ่ะเรื่องแอร์บ้างนะครับว่ามันปรับยังไงนะครับเพียงแค่เรากด นะครับ เพียงแค่เรากดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับแอร์ทุกอย่างนะครับก็จะขึ้นมาเป็น touch screen นะครับสมมติตอนนี้ไปเป็น high นะครับเราก็แค่กดลากออกไปเลยนะครับนี่แหละครับคือความสะดวกสบายของ Civic FK ครับ ฟังก์ชันหลายๆอย่างนะครับก็ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับโอเคถัดลงมาหน่อยนะครับ ถัดลงมาเป็นในส่วนของชุดเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT แล้วนะครับก็เห็นไหมครับทำมาค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับแล้วก็ Eco Mode อยู่ตรงนี้นะครับ เบรกมือจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ครอบด้วยนะครับครอบด้วยในส่วนของ Kevlar นะครับตัวนี้ คือทำมาสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ช่องวางของเล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับไปส่วนถัดมาเลยนะครับส่วนถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ที่วางแก้วนะครับที่วางแก้วเขาก็ให้มาค่อนข้างตอบโจทย์นะครับก็สามารถวางแก้วเยติได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่ ใช้สอยอีกนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างดีกว่าครับ ความปลอดภัยที่ Civic ตัวนี้ให้มานะครับในเรื่องของระบบเบรกก็จะเป็น ABS EBD แล้วก็ BA นะครับแล้วก็ ชุด Airbag นะครับก็จะมีทั้งหมด4ลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็คอนโซลด้านซ้ายนะครับแล้วก็เสานะครับเสาซ้ายแล้วก็เสาขวานะครับตัวนี้มีให้ด้วยนะครับเรื่องของเบาะบ้างนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังตัวนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีการโอบรัดตัวได้อย่างค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับที่ผมชอบเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของประตูนะครับประตูก็จะมีระบบปรับไฟฟ้านะครับออโต้2บานนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าแบบธรรมดาอีก2บานนะครับแล้วก็มีในส่วนของเรื่องปรับกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับในส่วนของโซนประตู โอเคนะครับ ขึ้นมาด้านบนบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตปิดไฟก่อนเลยนะครับอ่ะ ข้างบนนะครับเขาคุมโทนมาในแนวสีดำนะครับ แล้วก็ค่อนข้างนิ่มเลยนะครับ เนื้อผ้า ค่อนข้างใหม่นะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับ ก็ใหม่มากนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนเพดานกันบ้างนะครับ บนเพดานเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เป็นรถปี 2017 ที่ใหม่มากนะครับ สังเกตดูแทบไม่มีการเจิมเลยนะครับ คือใหม่มากๆเลย นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ที่ผมเปิดไฟปิดไฟไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น LED ด้วย เห็นไหมครับ ก็มีการเปลี่ยนเป็น LED มาแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นสายพร้อมเสียบกล้องให้เลยนะครับ เราเดินมาหมดแล้วนะครับ เหลือแค่กล้องมาติดเท่านั้นเองนะครับ โอเค ไปด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ของ Civic FK นะครับ
ถ่ายแล้วพี่
อ้าวโอ้โหนะครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวผมก็หลับแล้วนะครับ จริงๆสร้างภาพนะครับ คือจะบอกว่ามันนุ่มมากนะครับเบาะด้านหลังนะครับ นุ่มแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่เขาเรียกว่า clearance ด้านหน้านะครับ ในส่วนของขาเนี่ยก็ไม่ค่อยติดเลยนะครับ แล้วก็ headroom นะครับ headroom ประมาณ กำปั้นครึ่งนะครับ ก็โอเคตอบโจทย์มากๆนะครับ ในส่วนของพนักพิงนะครับ ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ตามระยะศีรษะของท่านเลยนะครับ อ่ะตรงคนนั่งที่5นะครับโอ้โหดูความนุ่มนิ่มของเขาครับเห็นไหมครับ นี่ความนุ่มนิ่มนะครับ เหมือนพุดเดิ้ลเลย นะครับอันนี้นะครับเป็น ที่ใส่วางรองแก้วนะครับ ตัวนี้ก็ให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหอยากให้มาดูเราลองกล้องมาดูกล้องมาดูนะครับ ดูเขาเรียกว่าความนุ่มนิ่มของเบาะนะครับโอ้โหเป็นไงครับ เวลาเท้าแขนนี่คือนุ่มมากนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงนะครับ โอเคนะครับ ก็ด้านหลังเป็นเบาะดำนะครับดำคันนี้นะครับจะคุมโทนมาเป็น สีดำๆนะครับโซนแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ตัดแดงนะครับ ตัดแดงตรงตัวนี้นะครับ มีการเปลี่ยนพื้นใหม่ให้เป็นสีแดงนะครับ ดูสว่างขึ้นมานะครับ คือตอบโจทย์กับสีดำแดงนะครับ แล้วก็มีการติดไฟนะครับ เป็นไฟสีออก blue sky นะครับ เป็นคือไฟวัยรุ่นอะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลย เดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่าห้องเครื่องนะครับของ Civic FK 1.5 Turbo กันนะครับ คันนี้ได้ข่าวว่าขึ้น dyno มาเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันครับ เอาละครับเข้ามาสู่ฝากระโปรงกันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ สภาพโดยรวมของห้องเครื่องกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับคันนี้มีการขึ้น dyno แท้เลยนะครับ ดูนะครับ มีการเปลี่ยนมาให้เกือบหมดแล้วนะครับ สภาพพร้อมขับมากๆนะครับ น่าจะมีการ remap มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถัดมานะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับออปชั่นเสริมนะครับเสริมโช้ค strut ปรับเกลียวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เสริมมาเรียบร้อยนะครับคานด้านซ้ายนะครับดูเลยนะครับอันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ คานหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเคาะพลาสติกให้ดูนะครับแน่นอยู่นะครับไม่มีการแกะเลย แก้มขวาครับ นะครับแล้วก็นี่โช้คอีกหนึ่งตัว ตัวนี้มีการแต่งมาเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ดูสวยงามนะครับ โอเค เอานะครับคันนี้ก็วิ่งมาประมาณ 70,000 กิโลนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ในส่วนของการวัดน้ำมันให้ดูเลยนะครับว่ามีควันออกมาหรือเปล่านะครับควันไหลออกมาหรือเปล่านะครับ ไปดูเลย โอ้โห นะครับ ซูมเข้าไปอีก นะครับซูมเข้าไปอีกเลย โอเคนะครับไม่มีควันไหลออกมานะครับตัวนี้ผมดูการเพิ่มความให้ดูหน่อย ครับโอเค เดี๋ยวผมจะไปเหยียบนะครับประมาณ 4-5,000 รอบนะครับดูการทำงานของเทอร์โบกันนะครับว่ามันจะดุขนาดไหนนะครับจะเดือดขนาดไหนนะครับไปดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของ Civic FK นะครับภาพรวมของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปฟังราคากันครับว่าคันนี้จะเปิดราคาเพียงเท่าไหร่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Civic FK 1.5 Turbo ปี 2017 นะครับ ตัวนี้นะครับที่ Mario เปิดอยู่เพียงแค่ 899,800 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 14,000 ถึง 15,000 นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเครดิตที่ดีนะครับสามารถมาขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ คันนี้นะครับแถมรับประกันนะครับสูงสุดถึง1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้ด้วยครับ หากท่านสนใจนะครับก็เดี๋ยวติดต่อมาที่ช่องทางด้านขวามือผมเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมปอนมาริโอ้มอเตอร์ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานมาริโอ้มอเตอร์ในการทำคลิปต่อไปครับ อ่ะฝากด้วยครับ